สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า ในคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องป้าแอ๋วมีเรื่องการเลี้ยงหมูมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังคือเก่าเนาะจ้ะ ในคลิปนี้เนาะมี FC เนาะจ้ะที่ว่าเพิ่นติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วเนาะจ้ะเพิ่นก็ถามป้ามาว่า เพิ่นน่ะเฮ็ดงานเนาะจ้ะอยากลาออกจากงาน มาเลี้ยงหมูคือป้าแอ๋วเนาะจ้ะเพิ่นก็ถามป้าแอ๋วมาว่าถ้าลางานออกมาแล้วมาเลี้ยงหมูอย่างเดียวนี่ รายได้มันสิพอใช้พอจ่ายในครอบครัวบ่จ้าว่าซั้นถามป้ามาเนาะจ้ะในคลิปนี้ป้าแอ๋วจะเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะว่าการเลี้ยงหมู มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวบ่เนาะจ้ะถ้าเราจะลาออกจากงานมาเลี้ยงหมูเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องป้าแอ๋วก็มาถ่ายคลิปการเตรียมอาหารเนาะจ้ะตอนเช้าให้หมูในฟาร์มลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ กับบรรยากาศการให้อาหารหมูเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็จะนำเรื่อง การ เลี้ยงหมูเนาะจ้ะถ้าเราลาออกจากงานมาเลี้ยงหมูอย่างเดียวนี่เนาะจ้ะรายได้ในการเลี้ยงหมูนี่สิพอกินพอใช้ในครอบครัวบ่เนาะจ้ะพี่น้องสำหรับสภาวะเศรษฐกิจทุกมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องตั้งแต่มีเชื้อไวรัสโควิด-19 เข้ามาในบ้านเราเนาะจ้ะมันก็มีผลกระทบกับทุกสายงานสายอาชีพเนาะจ้ะพี่น้อง เรื่องรายได้เนาะจ้ะบางคนก็ทำงานบ่พอกินพอใช้เนาะจ้ะพอมีที่มีทางอยู่ทางบ้านนอกบ้านนาทางบ้านเกิดเจ้าของเนาะจ้ะก็อยากกลับมาอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องอยากมาเฮ็ดเกษตรเนาะเพื่อว่ามันจะเฮ็ดให้ สภาพรายได้ในครอบครัวดีขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องอยากมาสร้างรายได้กับผืนแผ่นดินบ้านเกิดเจ้าของเนาะจ้ะ สำหรับการเลี้ยงหมูสายพันธุ์ลูกผสมคือของป้าแอ๋วนี่เนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สร้างรายได้สร้างกำไรให้คนเลี้ยงหมูนี่เว้าถึงว่าพอกินพอใช้บ่เนาะจ้ะ มันก็สร้างรายได้ดีอยู่จ้ะพี่น้องได้กำไรดีอยู่แต่ว่า คำว่าพอกินพอใช้พอจ่ายในครอบครัวบ่นี่มันต้องขึ้นอยู่กับสภาพต้นทุนของแต่ละครอบครัวเนาะจ้ะพี่น้องแต่ละคนเนาะ ป้าแอ๋วจะยกตัวอย่างให้ฟังเนาะจ้ะ ถ้าสำหรับพี่น้อง จะลาออกจากงานมาเลี้ยงหมูอย่างเดียวเนาะจ้ะ แต่ว่าในสภาวะของพี่น้องนั้นยังมีภาระเนาะจ้ะ นั่นก็คือภาระในการผ่อนรถ หรือว่ายังส่งลูกเรียนหนังสือระดับมัธยมหรือมหาวิทยาลัยเนาะจ้ะพี่น้อง การจะมาเลี้ยงหมูอย่างเดียวนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ป้าแอ๋วบอกได้เลยเนาะจ้ะว่า บ่พอใช้แน่นอนจ้ะ ถ้าเราบ่มีต้นทุน สำรองไว้ในธนาคาร หลักแสนเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้ามีต้นทุน สำรองไว้ในธนาคารนี่หลักแสนเนาะจ้ะขึ้นไปนี่ ออกมาเลี้ยงหมูอย่างเดียวนี่ ก็อาจจะพอกินพอใช้ในครอบครัวอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเรามีทุนสำรองนั่นนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าการมาลงทุนเลี้ยงหมูนี่เนาะจ้ะพี่น้อง การเลี้ยงหมูนี่ต้นทุนนี่เป็นต้นทุนระยะยาวเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมู เพราะว่าเราต้องซื้อให้เพิ่นกิน ไปตลอดเนาะจ้ะ จนกว่าเพิ่นจะผลิต ลูกหมูให้เราได้ขายลูกหมู เราก็จั่งได้มีทุนมีกำไรเราคืนเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับพี่น้องผู้บ่มีภาระที่ต้องส่งรถหรือว่าส่งลูกเรียนเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูนี่ก็เป็นอาชีพทางเลือกที่กลับมาบ้านเรามาเฮ็ดมาทำก็สร้างรายได้ให้คนเลี้ยงหมูนี่ดีอยู่จ้ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับพี่น้องเนาะจ้ะ จากบ้านเกิดไปทำงานต่างถิ่นเนาะจ้ะ อยู่ในสภาวะจำยอมว่า เฮ็ดงานต่อไปบ่ได้แล้วล่ะ จั่งใดก็จำเป็นก็จะต้องกลับมาอยู่บ้านเนาะจ้ะ แล้วบัดนี้ก็มีใจมักในอาชีพการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็สิกลับมาบ้านเนาะจ้ะ มาเลี้ยงหมู อยากเลี้ยงหมูคือป้าแอ๋วว่าซั้นเนาะจ้ะ เลี้ยงได้จ้ะพี่น้อง ถ้าเราจั่งใดเราก็ต้องกลับมาอยู่มาเฮ็ดมาทำเนาะจ้ะ การเกษตรอยู่บ้านเรา ก็เลี้ยงหมูก็สร้างรายได้ให้เราอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าป้าแอ๋วก็อยากแนะนำเนาะจ้ะ ถ้าลงมาอยู่บ้านอีหลีเนาะจ้ะ มาทำงาน ในการเกษตรเนาะจ้ะ อยากเลี้ยงหมูก็อย่าเลี้ยงหมูอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง เราก็เฮ็ดเกษตรหลายอย่างผสมประสานกันไปเนาะจ้ะ ทำแบบว่าปลูกพืชเลี้ยงสัตว์จั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือการเลี้ยงหมูคือป้าแอ๋วเนาะจ้ะ เราก็เลี้ยงไก่บ้านควบคู่ไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับปลูกพืชเนาะจ้ะ จะสร้างรายได้รายปีให้เราเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะเป็นพวกมะม่วงหิมพานต์เนาะจ้ะ แล้วก็มันสำปะหลังเนาะ แล้วก็ปลูกเฮ็ดนาข้าวเนาะจ้ะ ถ้ามีพื้นที่หลายเฮ็ดข้าวหอมมะลิ 105เนาะจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็จะสร้างรายได้รายปีให้เราเนาะจ้ะ เราก็จะมีรายได้รายปี สำหรับรายทั่วๆไปรายเดือนรายหยังจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง เราก็จะได้จาก หมูของเราเนาะจ้ะ จากการ ขายไก่เนาะจ้ะ หรือว่าพี่น้องมีทุนแหน่ก็เลี้ยงไก่ไข่ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะได้ขายไข่ไก่นำเนาะจ้ะ ก็คือการเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งจะเฮ็ดให้เราอยู่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าเราก็จะได้ใช้ เงินจากหลายทาง มีรายได้เข้ามาหลายทาง เอามาเกื้อมาหนุนกันเนาะจ้ะ เพราะว่าการเฮ็ดเกษตรหยังก็ช่างเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นี่ต้องใช้ต้นทุนเบิดทุกอย่างจ้ะพี่น้อง บาดนี้ก่อนเราสิเฮ็ดหยังก็ช่างเนาะจ้ะ ในเรื่องการเกษตรนี่ เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลก่อน ในสิ่งที่เราอยากทำอยากเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อว่ามันบ่เสี่ยงกับการขาดทุนน่ะเนาะจ้ะ เพราะว่าเงินทุนเราลงไป เราก็จะได้ต้นทุนได้กำไรของเราคืนมาเนาะจ้ะ บาดนี้กลับมาอยู่บ้านเราเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ภาระรายจ่ายก็จะบ่คือการเราไปเฮ็ดทำงานในกรุงเทพฯ หรือว่าทำงานต่างถิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่แม่นบ้านเราเนาะ มันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเช่าบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ค่าเดินทางไปทำงาน แล้วก็ซื้อข้าวกินเนาะจ้ะ ลางเทื่อน่ะมันจะมีค่ารายจ่ายมากมายเนาะจ้ะพี่น้อง บ่คืออยู่บ้านเราเนาะ ถ้าอยู่บ้านเรานี่ บ้านเราก็บ่ได้เช่าเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ข้าวนี่เราก็เฮ็ดนากินแม่นบ่จ้ะ บัดนี้น้ำนี่ก็บ่ได้ซื้อได้ใช้ เพราะจ้ะบ้านเรานี่ใช้น้ำฝนก็กินได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง คือบ้านป้าแอ๋วนี่ ป้าแอ๋วบ่ได้ซื้อน้ำกินเนาะจ้ะ ใช้รองน้ำฝนกินเนาะ มันก็ลดภาระการใช้จ่ายในเรื่องพวกนี้ไปเนาะจ้ะพี่น้อง ก็รายได้ที่เข้ามาในครอบครัวเรานี่ก็จะมาใช้จ่ายในเรื่องภาระที่เรายังรับผิดชอบอยู่ อาจจะมีงวดรถเนาะจ้ะ หรือว่าส่งเสียให้ลูกเรียนเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็จะพออยู่ได้อยู่จ้ะ ถ้าเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะ เลี้ยงหมูอย่างเดียวก็เลี้ยงได้อยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีต้นทุน เงินเก็บเงินฝากหลายๆเนาะจ้ะพี่น้อง มีทุนสำรองหลายก็เลี้ยงหมูอย่างเดียวก็ได้อยู่จ้ะ จั่งค่อยขยับขยายเฮ็ดพวกพืชผสมผสาน หรือว่าเลี้ยงสัตว์ผสมผสานกันไปทีหลังก็ได้อยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องเนาะจ้า ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่เนาะ ชื่นชอบมักคลิปที่ป้าแอ๋วเฮ็ดลงให้เบิ่งเด้อจ้า หรือว่าสนใจในอาชีพการเลี้ยงหมู ก็อย่าลืมกดติดตามแหน่เด้อจ้า ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วเนาะจ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำแหน่เด้อจ้า เขาจะได้แจ้งเตือนเวลาป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงในช่องยูทูบเนาะจ้า กดติดตามแล้วมาเป็น FC ใหม่ของป้าแอ๋ว ป้าแอ๋วก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า แล้วป้าแอ๋วก็ขอขอบคุณ FC เนาะจ้า ผู้เพิ่นติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมาตลอดเนาะจ้า ทั้งพี่น้องบ้านเฮาเด้อจ้า แล้วก็ทั้งพี่น้องทั้ง สปป.ลาวนำ แล้วก็พี่น้องคนไทยผู้ไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะจ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปนำกันมาตลอด ทักคอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันเนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ป้าแอ๋วก็ขอให้พี่น้อง FC เนาะจ้า อยู่ดีมีความสุขสุผู้สุคนเนาะจ้า แล้วก็พี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ พี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้า ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเนาะจ้า ค้าขายร่ำรวย ลูกหมูอยู่ดีมีความสุขจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าพี่น้อง จะมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังอีกจ้า สวัสดีจ้า